เห็นไข่ปลาพันนี้ไม่ต้องทายไข่ปลาสวายแน่นอน อ่ะไม่ใช่ไข่ปลาถูกกังแต่คนภาคกลางเขาเรียกไข่ปลาริวกิวโด บ้านเราบางพื้นที่ก็เรียกไข่ปลาหมอย่องนะ เห็นเพื่อนก็กินร้อยกันจังลองมาทำเล่กันมั่งว่าแกงส้มกับหน่อไม้ดองนายร้อยนะมาเตรียมลวกไข่ปลากันก่อนตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือที่นั่นก็เตรียมน้ำเย็นไว้นอกน้ำเดือดแล้วก็ใส่ไข่ปลาลงไปเลยใช้ไฟอ่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวไข่มันจะแตกนี่ได้สูตรมาจากแม่ค้าคนขายนะไม่ใช่คิดเอาเอง ต้มไฟอ่อนสักสิบห้านาทีจิ้มจิ้มแลกใหญ่ให้แข็งพอได้ทีแล้วก็เอามานอกน้ำเย็นเลย นอกให้ไข่ปลาเย็นเลย ลดอุณหภูมิอย่าให้สุกเพิ่มเพราะตัวเดียวพอเอาไปทำแกงส้มจะได้สุกพอดี ไข่ปลาได้ทีแล้วก็เอามาแกะเป็นหน่วยๆพันนี้เลยนะใครแกงถังพ่วงก็ได้ไม่ว่ากันไม่ผิด อืมเล่ตาอยู่น่ากินไหมล่ะ แกเป็นเม็ดเม็ดไอ้ที่เป็นเปลือกมันเราไม่เอานะ เนี่ยพอแกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลย ทีนี้ก็มาตั้งน้ำแกงส้มให้เดือดใส่ส้มข้ามเปียกไปก้อนนึง เดือดได้ทีแล้วก็กรองเอาเปลือกส้มข้ามเปียกออกเลย หนุ่ยใช้วิธีตักเอาบะนีนะไม่ต้องยกเทเสียเวลาอยู่ลาวที่นั่นก็ใส่เคยลงไปแล้วก็ใส่เครื่องแกงส้ม ใส่เครื่องให้พอดียายมากเกินไปเพราะหน่อไม้ดองมันจะผายเพชร คนในเครื่องกับเคยไล่เลยแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปที่นั่นกับปรุงรสตามชอบได้เลยเกลือน้ำตาลชูรสรสดี แกงส้มต้องเอาเปรี้ยวๆนะจะได้ดับกลิ่นคาวของไข่ปลากัน ที่นั่นก็บีบส้มนาวลงไป เดือดแล้วก็ใส่ไข่ปลาที่แกะไว้ได้เลย แล้วก็ตั้งให้น้ำเดือดไม่ต้องนานนะเดี๋ยวไข่ปลาอีสุกเกินไป นี่แหละไอ้พอได้ประมาณนี้แหละก็ได้แล้ว ให้แล้วว่ายังใส่ใส่อยู่เลยยายคุ้นคุ้นแรง กระตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยเล่แต่อยู่น่ากินไหมอ่ะ ลองเอาไปทำเล่กันนะเพื่อนๆ